แม่มาทำได้
หนึ่ง สอง สาม อุ๊ หนึ่ง สอง สาม น่าจะไปไหน
ไปซื้อขนมก่อน
ไปซื้อขนมก่อน ขนมอยู่ไหน ไปซื้อขนมที่ไหนลูก
เอาดูแล้ว แบบไม่เลย
ไปซื้อบ้านใครนะ
บ้านจู
บ้านจู รู้จักบ้านจูอีก คนอะไรแหล่จัง
ไปซื้อ
ไปซื้อกับใคร
ลุงบอย
กับลุงบอย
กับลุงบอย
กับลุงบอย ซื้อนมอะไรนะ
บอย น้องบอย
ลุงบอยอยู่คอกไก่หรือเปล่า ไปเรียกสิ ไม่เดินออกไป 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 โน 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 มันจะร่วงลูก ลุงบอยอยู่บนบ้าน ลุงบอยอยู่บนบ้านแล้ว
ไม่ใช่
อุ้ย ไหน เรียกสิ เรียกก่อน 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 น่ะ ไม่ไป ลุงบอยยังไม่ลงมาเลย ลุงมะยมก็เยอะเหมือนกัน <coughs> ไม่ไปค่ะ ดูถนน ดูทางเธอไปที่นั่น ว้าย ทางไปสวรรค์
ไก่ เออ ไก่ ไก่
<laughs> ไก่มันมีสี่ขาที่ไหน ไก่มันมีสองขา ไม่ใช่เต่า โอ้ย ดีน่าอย่าพาม้าไป ลื่น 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 อุ้ย ไม่เอาลูก ไม่เอา <laughs> มาไม่ไป ลุงบอยยังไม่ลงมา ลุงบอย อุ้ย ลุงบอยอยู่บนบ้าน มาจ้า ลุงบอย ลุงบอยยังไม่ลงมา
เจ็บ เจ็บ
พี่ตายแล้วลูกกู
ผม
โอ๊ย เดี๋ยวไก่จะวิ่งหนีนะลูก
ไก่ ไก่
เดี๋ยวไก่จะตกใจ หนูไม่ต้องเข้าไป โอ้ย โอ้ย โห ลุงโต้งมาแล้ว ไปดูลุงโต้งดีกว่า โอ้โห มะยม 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 ลุงบอยอยู่ไหนนะ ลุงบอยยังไม่ ไม่ไป มันจะร่วง อุ้ย ตกบ่อ บ่อน้ำคำ อุ้ย เหม็น ไม่มีปลา อยู่นี่ไม่มีปลาค่ะ ปลาไม่มีหรอก ปลาไม่อยู่หรอก มันเหม็น เข้าใจไหมคะ อุ้ยไปดูลุงโต้งอุ้ยลุงโต้งมาแล้ว ลุงบอยยังไม่ลงมาเลย ไปดูลุงบอยก่อนลุงบอยอยู่ข้างบนน่ะ ลุงบอยอยู่บนบ้าน เรียกลุงบอยก่อนอยู่นี่ไม่มีแล้วไปไปไปเดี๋ยวไก่มันจะมาจิกตูด ไก่จิกตูดหน้า ไก่จิกตูดหน้าเลย เดี๋ยวหมาจับก่อนเดี๋ยวมันจะลื่นอุ๊ย เดี๋ยวอายจิกตูดคนเลย
ได้เบิด
ไก่ลุงบอยจิกตูดหน้าเลย ว้าย ไปโอ๊ย อ๋อจิกตูดหน้าเลย หน้าวิ่งไหม เออไปเดินไปดูตรงนู้น โอ้ยไก่จิกที่หน้าเลย มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่แก้มดิแก้มอยู่ไหนนะ แก้มอยู่ไหนนะ แก้มอยู่ไหนนะ บายลุงโต้งว้าเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยจะไปหาลุงบอยอยู่ข้อไก่เหนื่อยเลย วันนี้ดีน่าเก่งนะวันนี้ดีน่าเก่งลงมาก่อนลุงบอยใช่ไหมลูก โอ้ย มาเหนื่อยเลย มาคุมดีน่าเหนื่อยเลย ท่อง A B C ให้ฟังหน่อย A B C ว้ายมะม่วงใหญ่ เรียกลุงบอยก่อนเรียกลุงบอยก่อนลุงบอยลงมาหรือยัง ไปเรียกลุงบอยตัวบนห้องนะไปไปไปเดินไปเรียกลุงบอยบนห้องไป ไปเรียกลุงบอยดิเรียกลุงบอยดิ โน่นลุงบอยอยู่ข้างบนโน่น ไปเรียกดิ เรียกก่อน เรียกก่อนเรียกก่อน ลุงบอย เรียกก่อนลูก